สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ครูเอิญจะมาสอนการทำไฟล์ PDF ที่มันเรียงหน้าแบบนี้ ให้มันเรียงหน้าเป็นหน้าคู่ขนานกันแบบนี้นะคะ เพื่อที่เวลาเราสอนจะได้เปิดคู่ขนานกันไปเหมือนหนังสือนะคะ ให้มันคล้ายเคียงกับหนังสือมากที่สุดนะคะ อันนี้เดี๋ยววันนี้ทำยังไงครูเอิญจะมาสอนไปดูกันเลยนะคะอ่ะอันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Google นะคะอ่ะแล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่าonline to เลข2นะคะ pdf.com นะคะ .com .com แล้วก็ enter ค้นหาค่ะ แล้วมันจะขึ้นมาเว็บไซต์นี้เลยนะคะ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ค่ะ PDF converter นะคะ PDF converter นะคะ converter อ่ะพอเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดเลือกไฟล์ตรงนี้ อ่ะแล้วก็กดเลือกไฟล์ อ่ะแล้วก็เลือก อันนี้คือไฟล์ที่เอิญทำมาแล้วนะคะ แต่ว่า เราจะเลือกไฟล์นี้นะคะ ไฟล์นี้ แล้วก็กดเปิดนะคะ อ่ะกดไฟล์นี้เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็จะมาเลือกที่ layout นะคะ layout แล้วก็มากดตรงนี้ค่ะ original layout มาเป็น multiple pages per sheet นะคะ เป็นหลายเพจก็คือหลายหน้าต่อ 1 แผ่นนะคะ อ่ะ นี่นะคะ เราก็จะดูได้ว่าจะเอาแนวนอนหรือจะเอาแนวตั้งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ layout ของเขานะคะ ซึ่งเราจะถ้าสมมุติว่าใครใช้ iPad นะคะ เราก็จะเปลี่ยนภาษาก็ได้นะคะ คือเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ ตรงนี้ ตรงข้างบนตรงนี้เห็นไหมคะแต่ว่าอันนี้เอิญจะใช้ภาษาอังกฤษนะคะ อ่ะ อันนี้เอิญเอาสองหน้าต่อหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็จากซ้ายไปขวานะคะ แล้วก็ขนาด A4 แล้วก็เรียงขนาดอัตโนมัติ อันนี้ margin เป็นขอบนะคะ แล้วก็ inner margin ขอบด้านในนะคะ เพราะว่ามันจะติดกันมันจะเป็นขอบด้านในนะคะ อันนี้เราจะเลือกเยอะเลือกน้อยก็ได้นะคะ แล้วแต่ซึ่งอันนี้เอิญจะทำให้ดูนะคะ เอิญจะเลือกออกมาเป็นจุดห้านะคะ 0.5มิลลิเมตร 0.5มิลลิเมตรทั้งสองเลยนะคะ แล้วก็เสร็จปุ๊บกด convert ค่ะ convert อ่ะ กดหนึ่งสองสามแล้วเขาก็จะโหลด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 นะคะ พอเขาโหลดเสร็จนะคะ มันก็จะมาโหลดตรงนี้ต่อนะคะ แป๊บหนึ่งรอประมาณ5นาทีนะคะ5นาที อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะกดดาวน์โหลด แล้วมันต้องมาโหลดตรงนี้ต่อ อันนี้คือดาวน์โหลด for free เลยนะคะ ดาวน์โหลดฟรีค่ะ วันนี้เอิญหาวิธีอยู่ทั้งวันนะคะ ก็เลยได้วิธีแล้วนะคะ แล้วก็มากดเปิดตรงนี้ค่ะ กดเปิด ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็ได้ปกแล้วก็แบบนี้ อ่ะ แล้วเอิญขอเซฟก่อนนะคะ อันนี้ไม่ เอิญขอไม่เซฟนะคะทุกคน เพราะว่าเอิญทำเสร็จแล้ว อันนี้ขอบก็จะจุดห้าเห็นไหมคะ ขอบบางมาก ขอบเล็กมากนะคะ อันนี้ก็จะปก แล้วก็จะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าข้างในนะคะ ปกหน้าข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือสามารถเปิดคู่กันไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเปิดให้เด็กดูได้เลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะติดกันเห็นไหมคะ เห็นไหม มันจะติดกัน จะมีแบบนี้นะคะ แบบนี้แบบนี้เป็นต้นนะคะ ความจริงหน้าสองหน้านี้น่าจะติดกันนะคะ ใช่ไหม แต่ว่ามันเพราะอะไรหน้าไหนหายไปไม่รู้นะคะ หนึ่งหน้า โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย